And action นี่คือตัวนี้คือ master นี่เตอร์
ตัวนี้ฮะ
เนื่องจากว่าต้องบอกว่าน้องนอนน้อยนะครับวันนี้ต้องดูแลน้องเป็นพิเศษ
ครับผม
มอสวันหลังเรามึงชวนใครมามึงให้เขาได้พักผ่อนหน่อยดิมึงต้องดูตารางงานเขาด้วย
อ่าโอเคครับ
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเขาเหนื่อยแล้วยังเอามาอีก
เฮ้ยพี่ไหว
เอ้ยคือปอ
ฮึบ
แนะนำตัวเองหน่อยครับอ่า
ครับสวัสดีครับเติร์ดนะฮะ
พี่โง่พี่อยากรู้อย่างหนึ่งทำไมชื่อเติร์ดอ่ะ
ผมเป็นลูกคนที่สาม
อ่าคือคุณพ่อคุณแม่เขาเซตระบบที่ง่ายคนแรกคือ
ไม่ใช่เฟิร์สฮะ
อ้าวเฮ้ยพ่อแม่สับขาหลอกเหรอ
<laughs> สับขาหลอก
คนโตเป็นพี่ชายพี่สาว
พี่สาวฮะ
พี่สาวชื่ออะไร
ลี่ลี่ฮะ
ลี่ลี่อ่าคนคนสอง
บิบะฮะ
เฮ้ยชื่อพี่คุณน่ารักเหมือนกันนะ
ใช่ใช่เหมือนตอนที่เขาเกิดมาเขาแบบตัวท้วมๆหน่อย
แบบหน้าบุบหน้าบีบ
ประมาณนั้นฮะ
เป็นพี่ชายพี่สาวฮะพี่อุ้ยพี่สาวสองแล้วก็มาเป็นเราเติร์ดอันนี้เริ่มสิ้นคิดละ
พี่สาวครับ เติร์ด
อ่ะแล้วแบบไม่รู้จะเอาชื่ออะไรละ
คุณพ่อคุณแม่บอก เออพอดีกว่าก่อนจะน้องจะโปรโมทหนังมันต้องมีการมาเล่นอะไรกันสักอย่างก่อน
ครับ ครับผม
เคยมาออฟฟิศที่นี่ปะ
ไม่เคยเลยครับเมื่อกี้หลงทางอยู่ข้างล่างประมาณสิบนาที
เฮ้ย เออพี่ขอโทษ ออฟฟิศที่นี่อยู่กันแบบว่าคนบ้าแต่ข้อดีก็คือที่เนี่ยมันมีคนมาจากหลายเชื้อชาติหลายภาควันนี้ก่อนจะโปรโมทหนังเดี๋ยวมาเล่นเกมก่อน
อ่า ครับครับผม
ง่ายมากก็คืออย่างที่บอกว่าเรามีน้องเป็นร้อยเลย
เตรียมมาทั้งเหนืออีสานแล้วก็ใต้เลย
เออใครได้สามคะแนนคนนั้นชนะ
อ่า ครับผม
โอเค
กติกาก็คือพี่โค้ดหรือว่าน้องเติร์ดเนี่ยทำคะแนนได้จะได้โปรโมทหนัง
อ๋อ
เออถ้าตอบถูก
หนึ่งคะแนน ได้ได้ได้มา
ก็คือถ้าผมผิดทุกข้อก็คือวันนี้ก็ไม่ได้โปรโมทนะ
ก็คือจะไม่ได้โปรโมทครับวันนี้
เอออดกลับบ้านเลยนะตีรถเปล่า เอาเลยมา
เลยครับเริ่มจากผมก่อนคนแรกเลยเนื่องจากผมเป็นคนเชียงใหม่
ใครอยากตอบก่อนกดแล้วกันกดปุ่มแล้วมันจะมีมันจะมีไฟนี้ขึ้นมาปี๊บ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 เดี๋ยวทีม post production เขาทำให้เราหมด
อ๋อ โอเคครับ
พอกดปุ๊บเดี๋ยวมันจะเป็นหน้าเติร์ดขึ้นมา
ผมคาดหวังนะพี่
คอยดู
โอเค
บ้านนี้เก่งเรื่องกราฟิกเว้ยแล้วแต่ละอันจะมาได้แบบอย่างนี้เลยหน้าเรา
คาดหวังนะฮะ
เออมาเจอกัน
คำแรกครับคือคำว่า จะไปฟั่งจะไปฟั่ง
จะไปคือจะไปอ่ะจะไปฟังคือฟังเพลงปะวะ
ฟังจะไปฟัง ฟังแปลว่าอะไร
กดก่อนแล้วคนแรกอ่าพี่ขอเดาว่าจะไปฟังแปลว่าจะไปเที่ยวเออเดาได้จะไปฟังไงเหมือนไปเที่ยวไปฟังเพลงไง
อ๋อไปฟัง
ผิดครับ
อ้าวเจ๋งเพิ่มคำใบ้นิดนึงพี่พูดถูกไหมว่า
ฟัง มีคำใบ้ไหมพี่
พี่พูดถูกไหมว่าคำว่าจะไปแปลว่าฉันจะไปถูกไหม
ไม่ถูกครับ
ไม่ถูกด้วยโอ้โหยากมาก
เป็นคำตรงกันข้ามครับ
จะไปฟัง
จะไปฟังตอนแรกเขาว่าจะ
กดฮะ
เฮ้ย
ตรงกันข้ามเมื่อกี้บอกจะไปเที่ยวไม่ไปเที่ยวฮะ
ผิดครับ
เฮ้ย จะไปฟังแปลว่าไม่ไปป่ะ
ประมาณนั้นครับ
เอาเอาแล้วนะครับขอคำใบ้เพิ่มครับ
อ่า
จะไปแปลว่าอย่าครับ
แล้วฟังมีความหมายเกี่ยวกับด้านอะไรขอแค่มุมด้านก็พอด้านเกี่ยวกับ
ความเร็วครับ
อย่า
อย่าเร็วอย่าช้า
ถูกต้องครับ <laughs> อย่ารีบหรืออย่าเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับจะไปฟัง
เอา จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
เอาหนึ่งคะแนน อ้าวหนังเกี่ยวอะไรเชิญ
ครับผมก็ Mother Gamer นะครับเป็นหนังที่เกี่ยวกับการปะทะกันระหว่างสองรุ่นก็คือรุ่นแม่พี่อ้อมแล้วก็รุ่นลูกครับผม
อ่า
แล้วเหมือนเขาก็จะมีปัญหาเรื่องเกมเกิดขึ้นนี่แหละพี่อ้อมก็เลยเอาเรามาตั้งทีมเพื่อไปถล่ม
โอ้เข้าใจละมีใครเล่นมั่ง
เดี๋ยวที่เราถาม
มี
อ่ะอย่าเพิ่งดีกว่าเฮ้ยโทษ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 รอแป๊บ
มีเพื่อคนครบทีม
รอข้อต่อไปรอข้อต่อไปอ่ะ
ข้อต่อไปเราเชิญน้องคนอื่นมาดีกว่า
อ่ะเชิญอ้าวเค้กเป็นคนที่ไหนจ๊ะ
คนเชียงรายค่ะ
มาสู่คำถามข้อสองมา
จะไปปากหนัก จะไปปากหนัก
อะ
ฮะ
จะไปปากนะ
ทำไมมันจะไปหมดเลยอ่ะ
จะว่าเดี๋ยวนะเมื่อกี้เรารู้แล้วว่าเขาว่าจะไปไหมอย่า
อย่า อย่ามากนะหรือเปล่า
กดกด
อย่ามากนะอย่าเยอะปะ
เออ
ยังไม่ถูกค่ะ
อย่าน้อยฮะ
พอก่อนเดี๋ยวเพิ่งสิเดี๋ยวเพิ่งต่อไป จะไปปากนักอย่า
แปลว่าอะไรนะ
อย่า อย่าเพิ่งไป
ไม่ใช่ค่ะ
เอ้า
ไม่ใช่เลย
พี่ขอคำใบ้เพิ่มเติมจะไปแปลว่าอย่าถูกไหม
ใช่
คำว่าปากนักมีความหมายในเชิงเกี่ยวกับอะไรใบอ้อมๆก็พอ
อย่า
มันเป็นแบบว่าคำเตือนว่าอย่าทำแบบนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้
เออ
อย่าพูดเยอะ
อ่าอีกรอบนึง ถูกต้องค่ะ
เฮ้ย พูดถึงนักแสดงที่อยู่ในเรื่องบ้างมีใครบ้าง
นักแสดงครับมีพี่อ้อมครับน้อง วี บี เอ็น เค มาด้วย
อ่าน้องวี
ต้นหนแล้วก็ผมแล้วก็ยังมีนักแสดงอีกเยอะเลยครับ
ต้นหน เพียบเลย
เพียบเลย
เอออ้าวสองศูนย์ละเริ่มไม่ดีละ
ข้อสามผมขอเชิญคนภาคเหนืออีกสักคนครับ
เฮ้ยสลับภาคบ้างเด็กเกิดเกิดพี่แพ้แล้วอ่ะ
เดี๋ยว ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีภาคอื่นๆด้วยเยอะใช่
อ๋อได้เล่นเอาเล่นเอาอายแล้วกันอีกคนหนึ่งไหม
พี่แบงค์เลยครับ
เชิญครับภาษาครับ
จะไปกึดนัก จะไปกึดนัก
จะไปกึดนักกึดกึดกึด
อย่าไปคิดมากอ่ะ
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ย
ไม่
เฮ้ยเรารู้อ่ะ
ไม่ดิผมเดา
เฮ้ยอะไรวะจะไปกึดนะพี่อย่ากินอย่ากินอย่ากินอะไรกึบกึบอย่ากินของเผ็ดกึบกึบกึบก็คิดอยู่จะไปกึดนักแปลว่า
อย่าไปคิดมากอะค่ะค่ะ
เอ อ วันนี้ก็ดูโง่อยู่แล้วตอนนี้ดูโง่กว่าเดิมนะครับสามคะแนน
สามคะแนนฮะ
เราขายหนังมาเยอะละเราขายตัวเองบ้าง character เราเองในเรื่องเป็นไงบ้าง
character ผมเองในเรื่องรับบทเป็นกอบศักดิ์ครับก็เป็นเด็กเกรียนหลังห้องไม่เอาไหนทำอะไรไม่เป็นเลยเล่นเกมเป็นอย่างเดียวฮะ
ซึ่งชีวิตจริงไม่ใช่แบบนั้น
ก็อย่างนั้นไม่ใช่
ใช่เออนี่เห็นไหม
ไม่ใช่
นี่มุกลับถูกมุกบกเออ
อ่าชีวิตจริงผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมฮะเราเล่นเยอะตอนเด็กอะไรเงี้ยแล้วตอนพอมาทำงานผมก็พักไป
เป็นเด็ก อ่า นี่คือจริงๆพี่แพ้ไปแล้วนะเอาอีกสักหน่อยแล้วกันพี่ขอเลือกสักสองข้อเผื่อพี่จะตื้อตีตื้นขึ้นมาได้สักหน่อยหนึ่งเปลี่ยนภาคภาคต่อไปอะไร
ครับ
ไปอีสานครับ
เราคนจังหวัดอะไรอ่ะ
บุรีรัมย์ค่ะ
คนบุรีรัมย์
เอาง่ายๆเลยแล้วกันนะคะ ตานายตานาย
ฮะ อะไรนะฮะ
ตานาย
ตานายตานายตะเออกดกดอ่ะ
เออกดแล้ว
ทนายปะ
ไม่ได้
เฮ้ยฉลาด
ไม่ใช่ค่ะ
แม่งเดาถูก
ไม่ถูกยังไม่ถูกพี่
ตานายเหรอหงายไหมหงายอะแบบเงือบ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
อ่ะขอคำใบ้เพิ่มเติมนิดนึงว่า
เป็นอารมณ์
เออเป็นอารมณ์
เป็นอารมณ์
อ๋อเป็นความรู้สึกตานายเป็นความรู้สึกตานาย
สงสัยฮะ
ไม่ใช่ค่ะ แบบเซ็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตานายคือเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งสิอย่าเพิ่งสิ
เซ็งครับ
เราก็ตอบตรงไป
เรารอก่อนตานายแปลว่าไม่สนุกป่ะ
ได้แล้ว
ใกล้ค่ะใกล้สองพยางค์สองพยางค์ค่ะ
งุดงิด
ไม่ค่ะไม่ใช่
เฮ้ย
น่าเบื่อป่ะฮะ
ถูกค่ะ
ถูกต้อง เฮ้ยสี่ศูนย์เลยคาบ้านมากเลยเออขอบคุณนะคร
ชาวบ้าน
ค่
ับ
ขอบคุณนะฮะ
ะ
ตอนนี้ต้องไม่ได้มีแค่ผลงานหนัง
อ่าใช
เอาผล่งานส่วนตัวบ้างดิ
ตอนตอนนี้ออกเพลงใหม่มาฮะ Hidden Track ก็ไปฟังกันนะครับที่
อ่า
YouTube Channel Phonologue Music ครับ
อ๋อเพลง
แล้วก็เจอเพลงหนึ่งแล้วก็ฝากกดอีกสามเพลงที่เหลือ
เดี๋ยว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 ให้ไข่แพ็กก่อน
บันโด
เออออกออกมานานยังเพลงนั้นออกมานานยัง
ตอนนี้ เอ็ม วี ก็เพิ่งปล่อยนะครับก็เข้าไปดูกันได้นะครับที่ YouTube Channel Phonologue Music และทุก
เออ
Streaming ครับ
เออพูดถึงเพื่อนๆหน่อยดิแก๊งเราเป็นไงบ้างใครแสบสุด
ครับ ไม่ใช่ผมแน่นอนอะ
จริงเหรอคนไหนแสบสุด
แจ็คกี้ฮะ
แจ็คกี้เหรอ
ใใช่ฮะ
เขาก็ดูแค่เป็นคนอารมณ์ดีเปล่าแสบสุดเลยอะ
แสบ
ทีมงานบอกแสบ
แสบแสบแบบแสบเงียบฮะ
อ่าแสบเงียบ
ใช่
เราเป็นเด็กเรียบร้อยถูกไหม
เรียบร้อยที่สุดแล้วฮะ
ต้องชื่นชมนะว่าทั้งแก๊งเขาขยันซ้อมขยันแบบโอ้โหทุกอย่างเก่งมากเลยนี่พี่โดนสี่ข้อยำเละมากเลยนะถ้าอีกข้อตอบถูกนี่ต้องโปรโมทโฟโนล็อกนะมาอีกข้อหนึ่งมานี่มาลิซ่าเป็นคนจังหวัดไหนนี่
เป็นคนสุรินทร์ค่ะ
คนสุรินทร์สุรินทร์มาอยู่
อ๋อสุรินทร์
ใช่
ช่วงไหนของอีสาน
อยู่ข้างบุรีรัมย์
ข้างบุรีรัมย์อ่าใช่
อ่าโอเคติดกันกับบุรีรัมย์โอเคโอเคโอเค
ใช่ใช่
อ่ะมาเชิญ
ออนซอนเดออนซอนเด
ออนซอนเด
เคยได้ยินไหมครับ
ออนซอนก็คือต้องอ้อนไง
ไม่ใช่
อ้าวเฮ้ย
ใกล้เคียงเหมือนแบบเวลาเราไปอ้อนคนอื่นเราจะรู้สึกยังไงกับเราออนซอนเดล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใกล้เคียง เออสอนได้ล่ะ
เอามั่วไปก่อนเดี๋ยวเรามั่วไปก่อนก็เออ
เมื่อเราโดนคนอื่นอ้อนเราจะรู้สึกเขิน
อืมไม่เชิง
อ๋อโอเคยังไม่เชิงออนซอนเดล่ะเราโดนอ้อนเรารู้สึก
ความรู้สึกเหมือนแบบเวลาพี่ฟ้าพูดว่าน่ารักเรารู้สึกแบบ
เอ็นดูครับ
ใช่
ถูกต้อง
ออนซอนเดล่ะแปลว่าเอ็นด
น่าเอ็นดูแท
ดู
ู
เอ้
น่าสงสารแท้
อน่าสงสาร
คือแต่เรารู้เราฟังเรารู้เลยนะว่ามันแปลว่าเหมือนออนซอนเดล่ะแบบรู้เลยว่ามันต้องเป็นคำพูดใน
อะไรอย่างเงี้ย
ซอฟ
อ่
ในเชิงบวก
ซอฟ
าใช่ใช่
เออเอาห้าคะแนนห้าศูนย์รวดพอแล้วนะคราวหน้าถ้าจะเอาเกมอะไรแบบเนี้ยเอาเกมแบบที่มันแบบพี่มีลุ้นหน่อยนะ
พี่โค้ดความจริงอ่ะผมคิดว่าพี่โค้ดอ่ะจะชนะจะอีกว่าอยู่กับน้องๆทุกวันไง
ไม่ได้ว่ะ แต่ปกติดูไม่มีใครพูดภาษางั้นคราวหน้าพี่ต้องทำคลิปพูดภาษาในถิ่นกับน้องดีกว่า
อ๋อ อ่าภาษาในถิ่นนะฮะยากเลย
เพราะภาษาถิ่นเขาพี่ไม่ค่อยรู้เรื่องมีอะไรอยากพูดกับแฟนๆคุณหน่อยไหม
ฝากไปดูหนังด้วยนะครับมาด้วยเกมเมอร์
เออแล้วก็ฝากอันนี้ฝากด้วยในในเมื่อเขาชนะเราขนาดนี้ใครเป็นแฟนช่องเราไปดูหนังน้องเขานะให้กำลังใจน้องเพราะว่าบอกเลยว่าเนี่ยตั้งใจทำงานมากเมื่อกี้มาก่อนงานนี่ก็สลบสลายนะครับเราต้องโปรโมทต่อซ้อมเต้นต่ออีกต้องเอาใจช่วยนะเออต้องเอาใจช่วยกันนะเดี๋ยวครับอย่าเพิ่งไปแป๊บนึงไอ้แม็กวันนี้เลยนี่คือคนจังหวัดอะไร
สุราษฎร์ครับ
อ่ะขอ
ลาด
เออ
ขอใต้สักคำหนึ่งมาครับ
ครับผม
ไม่ผือ ไม่ผือ
ฮะ
ไม่พรื้ไม่พรื้อ่ะไม่พรื้
หมายบื้อ
พรื้เหรอฮะ
ไม่สบาย
ไม่ใช่
ไม่พรื้
หมายบื้อหมายบื้อหมายบื้อ
ไม่พรื้ไม่พรื้
ไม่เป็นไร
เออใช่
พี่โค้ดเลยนะ
ถูกเหรอ
ไม่ได้เลยเลย
อันนี้ถูกเหรอ
เอาใหม่ไหมแก้ตัวไหมนะ
ร้องเลย
เจอคลิปหน้าไปดูหนังน้องด้วยบ๊ายบาย
ครับขอบคุณครับ